สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ VR Soldier รายการที่จะนำเสนอภารกิจสำคัญเพื่อชาติ ศาสน์กษัตริย์และประชาชนของทุกเหล่าทัพ กับดิฉันโชติรสสมบุญค่ะ แม่ทัพภาคที่ 3 นะคะได้ระดมทุกภาคส่วนในพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือค่ะ สรุปผลการปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันฝุ่นละออง เน้นย้ำนะคะในเรื่องของการสร้างความชื้นบริหารจัดการเชื้อเพลิง และควบคุมการเผาเพื่อให้ลดผลปัญหาไฟป่าหมอกควันอย่างยั่งยืนค่ะ ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาจังหวัดเชียงใหม่พลโทสุริยะเอี่ยมสุโรแม่ทัพภาคที่ 3 เป็นประธานประชุมสรุปผลงานของศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาค 3 ประจำปี 2566 เพื่อที่จะขับเคลื่อนการดำเนินงานในปี 2567 โดยมีรองปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องทั้ง 17 จังหวัดภาคเหนือเข้าร่วมประชุมรับฟัง ทั้งนี้พบว่าในห้วงเดือนมกราคมถึงเดือนพฤษภาคมมีจุดความร้อนเกิดขึ้นในภาคเหนือตอนบนรวม 77,833 จุด ส่วนพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างอีก 31,001 จุด จึงทำให้จุดความร้อนสะสมปี 2566 เพิ่มสูงขึ้นเมื่อเทียบกับห้วงเดียวกันของปีที่ผ่านมาทั้งนี้แม่ทัพภาคที่ 3 ได้เน้นย้ำเพื่อการปฏิบัติให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม นอกจากการสร้างความตระหนักแก่ประชาชนในการร่วมมือแก้ไขปัญหาแล้ว หน่วยงานภาครัฐควรบูรณาการเพื่อวางแนวทางการปฏิบัติ 3 ด้านหลัก คือสร้างความชื้นให้แก่พื้นที่ป่า การควบคุมการเผาอย่างเป็นระบบ และการนำเศษวัสดุทางการเกษตรมาจัดการเพื่อให้เกิดประโยชน์ สร้างรายได้แก่ประชาชน โอกาสนี้แม่ทัพภาคที่ 3 เป็นประธานเปิดกิจกรรมรวมพลังสังคมไทยแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันอย่างยั่งยืนภายใต้ชื่อ ตื่นฟื้นคืนชีวิตสัมพันธ์ โดยมีหน่วยงานภาครัฐเอกชนผู้แทนภาคประชาชนเข้าร่วมรับฟังเสวนาแลกเปลี่ยนแนวคิดเพื่อการแก้ไขปัญหาวิกฤตหมอกควันไฟป่าเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและคุณภาพชีวิตของประชาชนโดยในงานมีการจัดนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดการวัชพืชทางการเกษตรจากชุมชนต้นแบบที่ประสบผลสำเร็จในการจัดการเศษวัชพืชมาร่วมแสดง อาทิการนำเศษวัชพืชทั้งสั่งข้าวโพดกิ่งไม้ใบไม้ทั้งจากต้นลำไยต้นมะม่วงมาเปลี่ยนเป็นพลังงานชีวมวลหรือว่านำอัดก้อนจำหน่ายเพื่อการเลี้ยงสัตว์ซึ่งนอกจากจะเป็นการช่วยลดการเผาทำลายเศษวัชพืชแต่ก็ยังเป็นการสร้างมูลค่าเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรให้กลายเป็นเม็ดเงินกลับคืนสู่เกษตรกรเพื่อให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมนำความรู้ไปปฏิบัติและขยายผลให้เกิดเป็นรูปธรรมตลอดจนเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันให้เหมาะสมกับบริบทของแต่ละพื้นที่ต่อไป มาติดตามเรื่องราวดีๆนะคะของกิจกรรมโครงการ Army Youth Leader Youth Leaders Next Gen ค่ะที่หน่วยทหารของกองทัพบกนะคะได้ร่วมกันขับเคลื่อนกิจกรรมดีๆให้น้องๆเยาวชนนั้นได้รับประโยชน์อย่างมากเสริมสร้างผู้นำเยาวชนค่ะ ที่มณฑลทหารบกที่ 15 พลโทจิรัตน์สุตาสุขเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารบก ได้ร่วมรับชมผลการสรุปการจัดกิจกรรมในโครงการ Army Youth Leader Youth Leaders Next Gen และพิธีมอบใบประกาศเกียรติคุณพร้อมเข็มกลัดกิจกรรมเสริมสร้างผู้นำเยาวชนผ่านระบบออนไลน์ร่วมกับพลตรีเวชยันต์แว่นไทยสงฆ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 15 ผ่านระบบออนไลน์พร้อมกับหน่วยขึ้นตรงอีก 56 หน่วย โอกาสนี้ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 15 ได้กล่าวชี้แนะแนวทางในการดำเนินชีวิตให้กับน้องๆผู้เข้าร่วมกิจกรรมจากนั้นเป็นพิธีปิดโครงการโดยมีน้องๆเยาวชนโครงการ Army Youth Leader เข้าร่วมโครงการรวม 21 คน ที่สโมสรนายทหารค่ายศรีพัชรินทร์มณฑลทหารบกที่ 23 อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นหลังจากที่น้องๆเยาวชนโครงการผู้นำเยาวชน Youth Leaders Next Gen ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาพี่ช่วยน้องที่โรงเรียนบ้านโนนพันชาติอำเภอบ้านแฮดเป็นที่เรียบร้อยวันนี้ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนมณฑลทหารบกที่ 23 และครูฝึกจากศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 23 ได้นำน้องๆที่เข้าร่วมกิจกรรมสรุปผลการดำเนินงานและก็เปิดโอกาสให้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆจากสถาบันการศึกษาต่างๆทั่วประเทศพร้อมกับรับฟังข้อเสนอแนะจากคณะวิทยากรกรมกิจการพลเรือนทหารบกผ่านระบบซูมเพื่อเป็นการพัฒนาการจัดกิจกรรมและก็เกิดเครือข่ายความร่วมมือของเยาวชนอย่างต่อเนื่องโอกาสนี้พลตรีวรพินิจขันธุปัตย์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 13 ได้มอบใบประกาศนียบัตรและเข็มกลัดผู้นำเยาวชนให้กับเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการประกอบด้วยนักศึกษาวิชาทหารจากโรงเรียนขามแก่นนครมักกุเทศน้อยจากโรงเรียนการกุศลวัดหนองแวงชมรมกตัญญูคลับจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่นรวม 22 คนพร้อมทั้งมอบเงินทุนสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมต่อเนื่องในสถานศึกษาและให้โอวาทในการปฏิบัติตนเป็นพลังสำคัญที่จะช่วยพัฒนาประเทศชาติมีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และร่วมสร้างสรรค์สังคมแห่งความดีต่อไป ส่วนที่อาคารพรหมโยธีกองพลฐานราบที่ 2 รักษาพระองค์จังหวัดปราจีนบุรีกลุ่มผู้นำเยาวชน Youth Leaders Next Gen ได้เข้าร่วมสรุปผลการจัดกิจกรรมผ่านระบบออนไลน์ของกรมกิจการพลเรือนทหารบกโดยน้องๆเยาวชนค่ะได้นำเสนอผลงานการจัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์ของกลุ่มเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาตลอดจนได้บอกเล่าถึงความรู้สึกประทับใจและสิ่งต่างๆที่ได้รับจากการได้เข้าร่วมกิจกรรม โอกาสดังกล่าวนี้พลตรีเทพพิทักษ์นิมิตรผู้บัญชาการกองพลฐานราบที่ 2 รักษาพระองค์ได้มอบหมายให้พันเอกบัญชาชาญฉลาดเสนาธิการกองพลฐานราบที่ 2 รักษาพระองค์เป็นประธานในพิธีปิดกิจกรรมโดยได้มอบใบประกาศเกียรติคุณและเข็มกลัดผู้นำเยาวชนให้กับน้องๆเยาวชนที่เข้าร่วมกิจกรรมทั้ง 20 คนสำหรับกลุ่มผู้นำเยาวชน Youth Leaders Next Gen พลร2รอนั้นแม้จะสิ้นสุดห้วงการดำเนินกิจกรรมหลักของโครงการไปแล้วก็ยังคงมีการจัดตั้งกลุ่มไลน์ประสานงานเพื่อพูดคุยแล้วก็ติดตามข่าวสารนะคะมีความมุ่งมั่นในการที่จะทำความดีเพื่อผู้อื่นและสังคมเมื่อมีโอกาสในอนาคตต่อไปค่ะ กรมทหารราบที่ 29 นะคะจัดการฝึกปฏิบัติร่วมกับอากาศยานค่ะเพื่อพัฒนาขีดความสามารถของกำลังพลฐานราบในทุกมิติ ในห้วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมามีการฝึกปฏิบัติการร่วมกับอากาศยานโดยเป็นการฝึกร่วมกันระหว่างกองพันฐานราบที่ 2 กรมฐานราบที่ 29 และกองพันบินที่ 3 มีเป้าหมายเพื่อเสริมสร้างทักษะและขีดความสามารถของหน่วยฐานราบเมื่อต้องปฏิบัติการร่วมกับอากาศยานเพื่อฝึกผู้บังคับหน่วยและฝ่ายอำนวยการของหน่วยภาคพื้นและหน่วยบินให้วางแผนร่วมกันรวมทั้งเข้าใจในคุณลักษณะขีดความสามารถและรูปแบบทางยุทธวิธีของทั้งสองหน่วยโดยในระหว่างการฝึกได้มีกิจเฉพาะที่ทำการฝึกที่สำคัญคือการติดต่อสื่อสารทัศนสัญญาณในการรับส่งอากาศยานการวางแผนปฏิบัติการร่วมกับอากาศยานการยุดเคลื่อนที่ทางอากาศทางนี้ใช้งบประมาณการฝึกตามวงรอบประจำปีของทั้งสองหน่วยที่กองทัพบกได้จัดสรรให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด กำลังฐานพรานหน่วยขึ้นตรงหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 21 นะคะช่วยประชาชนที่ขับรถมาแล้วยางรถเกิดระเบิดอย่างไม่รีรอจนได้รับคำชื่นชมค่ะ กองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 2103 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 21 กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีค่ะได้ออกลาดตระเวนตามท่าทรายและจุดเสี่ยงกระทำผิดกฎหมายในเวลากลางคืนเพื่อป้องกันการกระทำผิดกฎหมายในพื้นที่อำเภอบุ่งคล้าอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬไปพบกับรถยนต์ทะเบียนบใบไม้จอจาน 4713 บึงกาฬค่ะจอดอยู่ข้างทางทางหลวงหมายเลข 212 จึงเข้าตรวจสอบพบว่ารถยนต์คันดังกล่าวยางหน้าด้านซ้ายเกิดระเบิดนะคะไม่สามารถที่จะไปต่อได้เครื่องมือในรถก็ไม่มีจึงได้เร่งเข้าให้การช่วยเหลือนายภูวมาศตะทาอายุ 21 ปีเจ้าของรถแล้วก็ทำการถอดล้อเปลี่ยนยางอะไหล่แล้วก็อำนวยความสะดวกแก่ผู้สัญจรไปมาบนทางหลวงหมายเลข 212 บึงกาฬบึงโขงหลงจากการสอบถามทราบว่านายภูวนาถเนี่ยได้ขี่รถคันดังกล่าวกลับมาจากการขายของที่ตลาดคลองถมตำบลดงบังอำเภอบึงโขงหลงเพื่อที่จะกลับบ้านที่ตำบลชัยพรอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬค่ะเมื่อเดินทางมาถึงทางเข้าบุ่งคล้ายางรถเนี่ยได้ระเบิดขึ้นจึงจอดรถและขอความช่วยเหลือจนพบเจอกับกำลังพลของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 11 เข้าให้การช่วยเหลือสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในพื้นที่ในการปฏิบัติงานของหน่วยในทุกมิติสร้างสังคมแห่งการให้และแบ่งปันด้วยรอยยิ้มและประชาชนบนท้องถนนมีความสุขใจค่ะ กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 8 นะคะได้ส่งจิตอาสาช่วยฟื้นฟูช่วยเหลือประชาชนในตำบลวังหินลาดอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นหลังประสบเหตุอัคคีภัย พี่ๆทหารจิตอาสาจากกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 8 ค่ายมหาศักดิพลเสพตำบลโนนสะอาดอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นเข้าให้การช่วยเหลือฟื้นฟูหลังเกิดเหตุการณ์อัคคีภัยขึ้นที่บ้านของนายปฏิวัติโชติชื่นบ้านเลขที่ 104 หมู่ที่ 9 ตำบลวังหินลาดอำเภอชุมแพเมื่อวันที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมาทำให้บ้านนั้นได้รับความเสียหายไปครึ่งหลังค่ะซึ่งนายปฏิวัติเนี่ยมีอาชีพเป็นช่างไฟฟ้าและก็ช่างซ่อมรถจึงเปิดบ้านเป็นร้านซ่อมเล็กๆภายในหมู่บ้านจากการสอบถามเบื้องต้นเนี่ยนายปฏิวัติเล่าให้ฟังว่าตนเนี่ยพักอาศัยอยู่ที่บ้านหลังดังกล่าวเพียงแค่คนเดียวก่อนเกิดเหตุได้ชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์ทิ้งไว้แล้วก็ไปทำธุระข้างนอกประมาณ 20 นาทีก็เกิดเหตุไฟไหม้บ้านขึ้นคาดว่าสาเหตุเนี่ยน่าจะมาจากการที่ชาร์จแบตเตอรี่ทิ้งไว้ค่ะแล้วก็เกิดอุณหภูมิสูงหรือว่าร้อนจัดจนทำให้เกิดเหตุดังกล่าวลุกลามไหม้บ้านไปครึ่งหลังในส่วนที่เป็นร้านซ่อมจากเหตุการณ์ดังกล่าวฝ่ายปกครองอำเภอชุมแพได้ประสานขอกำลังจากหน่วยทหารร่วมทำความสะอาดเก็บเศษที่ไฟไหม้หรือถอนส่วนที่ได้รับความเสียหายออกเพื่อรอการปรับปรุงซ่อมแซมคืนสภาพโดยได้รับความร่วมมือจากผู้นำชุมชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประชาชนจิตอาสาเพื่อนบ้านในการเอื้อเฟื้อช่วยเหลืออำนวยความสะดวกดูแลไม่ทอดทิ้งเป็นกำลังใจให้นายปฏิวัติใช้ชีวิตเดินหน้าต่อไปค่ะ ไปต่อกันที่จังหวัดเลยกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 2106 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 11 กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีจัดชุดปฏิบัติการหมอเดินเท้าไปมอบยาเวชภัณฑ์สามัญประจำบ้านให้กับประชาชนผู้ยากไร้ผู้สูงอายุและประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกลและอยู่แนวชายแดนไทยสปป.ลาวพื้นที่บ้านเก่าตำบลนาหออำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยตามนโยบายของกองทัพบกเพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนผู้สูงอายุที่ยากไร้ได้มีเวชภัณฑ์ยาสามัญประจำบ้านไว้ใช้ในเบื้องต้นเมื่อมีอาการเจ็บป่วยช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปโรงพยาบาลหรือว่าการไปซื้อยาที่ร้านขายยามารับประทานอีกทั้งยังได้พูดคุยสอบถามปัญหาในด้านต่างๆเสมือนคนในครอบครัวเดียวกันโดยประชาชนในหมู่บ้านดังกล่าวมีความพึงพอใจเป็นอย่างมากนะคะพร้อมทั้งได้ขอบคุณชุดปฏิบัติการหมอเดินเท้ากองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 2106 ที่มีความห่วงใยในความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่และให้การช่วยเหลือดูแลประชาชนในพื้นที่ห่างไกลด้วยดีเสมอมาค่ะ กองพันรบพิเศษที่ 2 กรมรบพิเศษที่ 1 ค่ะได้มอบสิ่งของเยี่ยมให้กำลังใจเยาวชนทุนมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเป็นขวัญและก็กำลังใจให้แก่เยาวชนนะคะในการประพฤติตนเป็นคนดีตั้งใจศึกษาเป็นแบบอย่างที่ดีของสังคมค่ะ พันโทสุริยะสัมพันธรัตน์ผู้บังคับกองพันรบพิเศษที่ 2 กรมรบพิเศษที่ 1 ค่ายวชิราลงกรณ์พลร่มป่าหวายจังหวัดลพบุรีนำกำลังพลชุดปฏิบัติการพลเรือนกองพันประจำอำเภอพร้อมคณะร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีในอำเภอท่าหลวงหัวหน้าส่วนงานราชการและชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ตำบลหัวลำและตำบลทะเลวังวัดร่วมลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและมอบทุนพร้อมเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่เยาวชนผู้ได้รับทุนมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อที่เยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ประจำปีการศึกษา 2566 ของจังหวัดลพบุรีจำนวน 2 รายประกอบด้วยเด็กชายพีรพัฒน์มาศวิเศษหมู่ที่ 6 ตำบลหัวลำและเด็กหญิงวิลาวันขันธศึกษาหมู่ที่ 7 ตำบลทะเลวังวัดอำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรีซึ่งได้รับการพิจารณาคัดเลือกให้เป็น 2 เยาวชนจาก 21 คนที่ได้รับทุนมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าในระดับประถมศึกษาระดับมัธยมศึกษาและก็ระดับอาชีวศึกษาในจังหวัดลพบุรีโดยได้พิจารณาจากความสนใจนะคะมีความประพฤติดีแล้วก็มีความตั้งใจเล่าเรียนรวมทั้งความเป็นผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์ด้านการศึกษาครอบครัวก็มีฐานะยากจนยากไร้หรือว่าด้อยโอกาสทั้งนี้เองเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่เยาวชนในการประพฤติปฏิบัติตนที่ดีตั้งใจศึกษาที่ดีเป็นแบบอย่างที่ดีของสังคมตามความมุ่งหมายของมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ต่อไปค่ะ กองทัพภาคที่ 4 ค่ะได้เข้าสำรวจเพื่อให้การช่วยเหลือสาวน้อยยอดกตัญญูนะคะเป็น2พ่อลูกอาศัยอยู่ที่บ้านคลุมถุงอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ พลโทสันติสกุลตนาแม่ทัพภาคที่ 4 ได้มอบหมายให้พันเอกสุรินทร์ทองเต็มผู้อำนวยการกองกิจการพลเรือนกองทัพภาคที่ 4 ลงพื้นที่ช่วยเหลือ2พ่อลูกนะคะก็คือนายเจริญขำขาวอายุ 58 ปีและนางสาวจุฑารัตน์ขำขาวอายุ 16 ปีน้องบีชค่ะที่อาศัยอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 9 ตำบลขนาบนาคอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งน้องบีชเองนั้นกำลังศึกษาอยู่ในระดับปวช ปีที่ 1 วิทยาลัยอาชีวศึกษาปากพนังโดยสองพ่อลูกนะคะได้ย้ายมาสร้างที่พักอาศัยบนที่ดินของเพื่อนบ้านใจดีเมตตาให้อยู่อาศัยตลอดไปแล้วก็ยังช่วยเหลือด้านการเงินด้วย เนื่องด้วยนายเจริญนั้นมีโรคร้ายรุมเร้านะคะทั้งโรคหัวใจแล้วก็เหน็บชาครึ่งซีกตัวด้านขวาไม่สามารถทำงานได้ไม่มีรายได้โดยได้พักอาศัยในที่พักผุพังแล้วก็หลังคาฝากั้นทำด้วยจากและรั้ว ทางกองทัพภาคที่ 4 เองจึงได้ดำเนินการช่วยเหลือในการสร้างที่พักอาศัยที่ดีต่อไปในเร็วๆนี้ตามโครงการบ้านปันสุขของจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในเบื้องต้นค่ะ ไปต่อกันที่จังหวัดนราธิวาสนะคะได้จัดกิจกรรมศาสนิกสัมพันธ์สร้างสังคมสันติสุขอย่างยั่งยืนภายใต้โครงการส่งเสริมพหุวัฒนธรรมที่เข้มแข็งประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 นี้ค่ะ กิจกรรมศาสนิกสัมพันธ์สร้างสังคมสันติสุขอย่างยั่งยืนภายใต้โครงการส่งเสริมพหุวัฒนธรรมที่เข้มแข็งประจำปีงบประมาณ 2566 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 4-6 กันยายนนี้ที่โรงแรมตันหยงตำบลบางนาคอำเภอเมืองนราธิวาสจังหวัดนราธิวาสโดยมีนายทศพลสวัสดิสุขรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมและยังมีผู้แทนผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือเข้าร่วมพิธีเปิดตลอดจะมีประชาชนในพื้นที่ผู้นำศาสนาผู้นำท้องถิ่นเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมากเพื่อสร้างความรักความสามัคคีพบปะพูดคุยพัฒนาความสัมพันธ์ของทุกศาสนาที่ไม่มีอะไรมาขวางกั้นในความเป็นคนไทยหัวใจรักชาติเดียวกันค่ะ กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีนะคะจัดจิตอาสาพัฒนาโรงเรียนในพื้นที่ชายแดนจังหวัดเลยค่ะ กองบังคับการควบคุมที่ 3 โดยกองร้อยควบคุมเคลื่อนที่เร็วกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีจัดกำลังพลจิตอาสาร่วมกับคณะครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านคกงิ้วจังหวัดเลยเข้าพัฒนาพื้นที่ภายในโรงเรียนทั้งตัดหญ้าเก็บขยะและเศษวัชพืชเพื่อป้องกันสัตว์มีพิษและปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในโรงเรียนให้สะอาดสวยงามอีกทั้งยังได้นำขนมนะคะและอุปกรณ์การเรียนมอบให้กับเด็กนักเรียนเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนการจัดจิตอาสาพัฒนาในครั้งนี้ก็เพื่อร่วมกันบำเพ็ญประโยชน์ก่อให้เกิดความเสียสละความรักความสามัคคีและความรับผิดชอบต่อสถานที่สาธารณประโยชน์บรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่สาธารณะและพื้นที่อื่นๆที่ใช้ประโยชน์ร่วมกันโดยเฉพาะที่โรงเรียนให้มีความสะอาดปลอดภัยเป็นระเบียบเรียบร้อยและก็สวยงามโดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆค่ะ มาดูกิจกรรมพี่ๆทหารนะคะที่ช่วยสร้างแปลงเกษตรพอเพียงปลูกจิตสำนึกหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่รั้วโรงเรียนชายแดนค่ะ กองกำลังสุรนารีโดยกองพันฐานราบที่ 12 หน่วยเฉพาะกิจที่ 2 ร่วมกับโรงเรียนบ้านไทยสันติสุขผู้นำชุมชนประชาชนบ้านไทยสันติสุขตำบลบักไดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ดำเนินโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโดยสร้างแปลงเกษตรพอเพียงในพื้นที่ว่างเปล่าเป็นเกษตรครบวงจรซึ่งมีการจัดทำแปลงผักสวนครัวการเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดปลาดุกกบและก็ปลูกพืชยืนต้นรวมถึงจัดทำซุ้มห้องเรียนเพื่อเป็นการร่วมปลูกฝังให้นักเรียนโรงเรียนบ้านไทยสันติสุขมีจิตสำนึกในการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน สนับสนุนให้ครูและก็บุคลากรทางการศึกษาร่วมปลูกฝังและก็ส่งเสริมการเรียนรู้ที่บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนรวมทั้งเป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างหมู่บ้านวัดโรงเรียนชุมชนองค์กรต่างๆเป็นกระบวนการที่เข้มแข็งให้มีภูมิคุ้มกันที่ดีอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ วีรบุรุษนั้นจากไปนะคะแต่ว่าวีรกรรมยังคงอยู่มณฑลฐานบกที่ 43 ร่วมเชิดชูเกียรติและรำลึกถึงวีรกรรมของทหารผ่านศึกทุกท่านนะคะที่ได้เสียสละทั้งชีวิตและร่างกายเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทยจากสมรภูมิสงครามมหาเอเชียบุรพาซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือสิบตรีมนัสแสงแป้นค่ะทหารผ่านศึกวัย 103 ปีซึ่งขณะนี้ได้จากเราไปแล้วนะคะผ่านการบอกเล่าโดยบุตรชายพันตำรวจตรีธีรทัศน์แสงแป้นค่ะพวกเราทุกคนขอแสดงความขอบคุณและก็ยกย่องสิบตรีมนัสแสงแป้นด้วยรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
ผมพันตำรวจตรีธีรทัศน์แสงแป้นตำแหน่งอาจารย์สว2ครูบาอาจารย์ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค 9 อำเภอเมืองจังหวัดยะลาผมเป็นลูกชายคนสุดท้องของสิบตรีมนัสแสงแป้นครับส่วนหนึ่งได้แรงบันดาลใจในเรื่องของความอดทนในการใช้ชีวิตตั้งแต่วัยเด็กพ่อก็ได้เล่าอยู่เรื่อยไม่ประจำนะครับแล้วแต่เวลาอารมณ์ท่านดีๆท่านก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนที่ท่านเป็นทหารเนี่ยมันลำบากมากเมื่อก่อนเนี่ยมันเกิดเป็นทหารในช่วงของสงครามโลกครั้งที่สองพ่อบอกว่าไปรานตัวที่จังหวัดตรังนะครับเมื่อก่อนมันเป็นตลาดทับเที่ยงก็ไม่ได้เรียกเมืองตรังหลังจากที่รานตัวเสร็จสับเนี่ยเขาก็พาไปลงเรือที่อำเภอกันตังไปเรือเลยก็ไม่ได้กลับเพราะทุกคนต้องอยู่ประจำหน่วยทุกคนเลยถนนหนทางมันไม่มีครับเมื่อก่อนเขาใช้เส้นทางทางเรือยกเว้นคนที่ป่วยตายที่เหลือก็ไม่ได้กลับเลยใช้ชีวิตไปเรื่อยก็ฝึกเดินเลียบชายฝั่งไปบ้างมันลำบากคล้ายๆของทหารเรือแล้วก็จะมีความสุขของเขานะครับดูได้จากแววตาเขาบอกว่าบางคนก็เสร่อเฟ้อฟ้าบางคนก็ไม่รู้เรื่องเลยบางคนต้องเอาด้ายสีแดงมาผูกไว้ที่แขนเพราะว่าไม่รู้ว่ามือข้างไหนข้างซ้ายมือข้างไหนข้างขวา
วันนี้ในอดีต 4 กันยายนมาร่วมรำลึกถึงเหตุการณ์และเทิดทูนประวัติศาสตร์ที่สำคัญใน VR Soldier ค่ะ วันนี้ในอดีต 4 กันยายน 2327 รัชกาลที่ 1 ทรงอัญเชิญพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือพระแก้วมรกตลงบุษบกในเรือพระที่นั่งเสด็จข้ามฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยามาประดิษฐานอย่างวัดพระศรีรัตนศาสดารามจนถึงปัจจุบัน ช่วงต่อไปติดตามข่าวในพระราชสำนักนะคะหมดเวลาของรายการ VR Soldier แล้วดิฉันโชติรสสมบุญต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ